ワンピーストレジャークルーズ。
สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Treasure Cruise Serve Global ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมดิจิลอนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างรหัสผ่านสำหรับเซิร์ฟอังกฤษเซิร์ฟ Global นะครับผม โอเค กดตรงนี้ครับ Support และ Config อะไรมันอ่านว่าอะไรวะ Configure เหรอเออโอเค กดตรงนี้ฮะเนี่ยครับ ข้างบนเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ โอเค กดไปปุ๊บนี่ครับผม กดไปที่change device นะครับ แล้วก็กดที่ issue password ครับกดแล้วก็กด issue อ่านว่า issue ว่าเนี่ยครับมันก็จะบอก pass แล้วก็อันนี้มันข้างบนนี้เป็น ID สำหรับเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็น password ครับให้เรากดไม่ต้องกด copy ไม่ต้องกดอะไรเลยครับ กด save รูปไปปุ๊บโอเค transfer data เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วกดไปที่ transfer data นะฮะแล้วก็ใส่รหัสไอ้เมื่อกี้ไปแป๊บหนึ่งรหัสอะไรเอ่ยเอากำแจ้งเตือนโผล่เชยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายถึงข้อดีและข้อเสียของการสร้างรหัสผ่านนะครับ โอเค ขอใส่รหัสก่อน 634993408 634993408แน่ทีเดียวจำได้เลยนะครับผม โอเค ใครที่หวังว่าจะเอารหัสผมไปเล่นไม่ต้องกลัว เอ้ยไม่ต้องหวังนะ เพราะว่าหลังจากที่ผมทำคลิปนี้เสร็จผมก็เปลี่ยนรหัสนะครับ เช่นเคย โอเคเดี๋ยวนะ เอาจะกดออกทำไมเนี่ยกดดูตรงนี้ โอเค W4SFJ7ZI W4SFZ เฮ้ย ใช่ป่าวะสับสนสับสน F S F J นะฮะ 7 แล้วก็ Z แล้วก็ I นะฮะ S F J 7 Z I โอเค ตามนี้นะครับผม โอเค หลังจากที่กดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ มันจะบอกว่านะครับ ผมจะอธิบายถึงข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีคือมันจะเวลาเราลบเกมไปแล้วกลับมาติดตั้งใหม่ครับ มันก็จะทำการใส่เราก็จะใส่รหัสนี้แล้วก็กลับมาเล่นต่อได้นะครับ โดยที่ตัวละครอะไรไม่หายนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือสมมุติว่าก่อนที่คุณจะทำการลบเกมนะครับ แล้วอยากให้ข้อมูลมันเหมือนปัจจุบันที่สุด คุณต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณทำแล้วเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยมันเขียน Pirate Rank คือ level ตัวละครของผมตอนนี้เป็น level 83 นะครับ คือถ้าผมทำตอนนี้ 83 ใช่ไหมแล้วผมเล่นไปปุ๊บ จนถึงเลเวล100 200 นะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ผมลบเกมไปแล้วผมไม่ได้ทำแบบนี้ก่อนที่จะลบเกมนะครับ ผมกลับมาล็อกอินด้วยรหัสนี้ เลเวลผมจะอยู่ที่ 83 นะครับ คือมันจะบันทึกข้อมูลที่เราทำตอนนี้นะครับ เท่านั้นนะครับผม โอเค หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ อธิบายอีกครั้งหนึ่งคือ สมมุติว่าคุณทำที่เลเวล 83 เหมือนผมนะครับ แล้วคุณเล่นไปจนถึงเลเวล 100 นะครับ แล้วคุณลบเกมไป แล้วกลับมาใช้รหัสนี้ใส่รหัสที่ผมกรอกเหมือนเมื่อกี้นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เข้าเกมไป มันจะอยู่ที่ 83 นะครับ เพราะว่า มันเป็นการ transfer data นะครับ คือมันต้อง ทำเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำเลยว่าก่อนที่จะลบเกมติดตั้งเกมไป หรือก่อนที่จะแบบว่ารีเครื่องแล้วมาโหลดใหม่เนี่ยต้องทำแบบนี้ก่อนทุกครั้งนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเข้าใจนะฮะ โอเค กดโอเคไปนะครับ แล้วมันก็จะทำการ transfer data นะฮะ ไม่ต้องหวังนะครับว่า จะเอารหัสผมไปเล่นนะฮะ ก็มันก็ไม่ได้โหดอะไรหรอก นะครับ แต่ว่าผมก็ จะทำการเปลี่ยนนะครับ เพื่อป้องกันการสูญเสียของผมนะฮะ เล่นมา 2-3 อาทิตย์ละนะฮะ ถึง 2-3 อาทิตย์ป่ะวะ เพิ่งเล่นนะสำหรับเซิร์ฟ global เนี่ย ก็นานหน่อยนะฮะสำหรับการ transfer data ถ้าจะทำแบบนี้แนะนำให้ทำตอนไม่มีหินสีรุ้งนะครับ รู้สึกว่า ถ้าแบบย้ายเครื่องไป iOS อะไรประมาณนี้มันจะ หินสีรุ้งมันจะหายหรือเปล่า <coughs> ขออภัยฮะนี่ฮะ นี่ครับมันก็จะเริ่มรีเซ็ตใหม่หมดเลยเนี่ยที่ผมจัดทีมไว้ก็ หายหมดเลยนะฮะ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไอตัวละครที่เราติดดาวไว้ก็ไม่ได้ติดดาวนะฮะให้มาติดดาวใหม่เองนะครับ ส่วนเพื่อนที่ติดดาวไว้ก็ไม่ได้ติดดาวเช่นกันฮะเหมือนมันเริ่มใหม่หมดเลยแต่ว่าตัวละครเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมฮะพบใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ นี่ครับมันก็ต้องมาล็อกอินทวิตเตอร์ใหม่เหมือนเดิมนะฮะ โอเค โอเค มาดูกันว่าผมจะได้อะไรฮะปิดท้ายฮะ ฮึบโอเคต่อม่วง thank you โอเคฮะบายครับคุณผู้ชมฮะ ไม่รู้จะ